คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 87/2557 เรื่อง การกำหนดตำแหน่งเพิ่มและการแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่ง เพื่อให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเหมาะสมยิ่งขึ้น หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่ง ดังนี้ ข้อ 1 ให้กำหนดตำแหน่งข้าราชการเพิ่มขึ้นในส่วนราชการดังนี้ วงเล็บ 1 ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานในกระทรวงพลังงานจำนวน 4 ตำแหน่ง วงเล็บ 2 ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จำนวน 2 ตำแหน่ง ข้อ 2 ให้นายชุมพล ธิตยารักษ์ พ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานเป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 3 ให้นายทรงภพพลจันทร์พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานเป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 4 ให้นายสมนึกบำรุงสาลีพ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานเป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 5 ให้นายประมวลจันพงศ์ พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานเป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 6 ให้นายเสมอใจสุขสุเมฆ พ้นจากตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงพลังงาน ข้อ 7 ให้นายคุรุจิตนาครทัพ พ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ข้อ 8 ให้นายวิทูลกุลเจริญวิรัตน์ พ้นจากตำแหน่งรองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน ข้อ 9 ให้นายวีรพลจิระประดิษฐกุล พ้นจากตำแหน่ง หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ข้อ 10 ให้นายชวลิตพิชาลัย พ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงาน และให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ข้อ 11 ให้นายนพพลศรีสุข พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 12 ให้นายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ และให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อ 13 ให้นายสุพจน์โตวิจักรชัยกุล พ้นจากตำแหน่ง เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อ 14 ให้นายชลทิศ สุรัสวดี พ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ข้อ 15 ให้นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ พ้นจากตำแหน่ง รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ ข้อ 16 ให้นายเกษมสรรจินวาโส พ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และให้ดำรงตำแหน่ง เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อ 17 ให้ข้าราชการซึ่งดำรงตำแหน่งข้างต้น ปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีคำสั่งนี้เป็นต้นไป ข้อ 18 ให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนสำนักงบประมาณและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการเกี่ยวกับตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของข้าราชการดังกล่าวให้เรียบร้อยโดยด่วน โดยจัดให้ดำรงตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าตำแหน่งที่ข้าราชการผู้นั้นดำรงตำแหน่งอยู่เดิม ข้อ 19 เมื่อมีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้ว ให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งตามคำสั่งนี้เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ข้อ 20 เมื่อไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งตามข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 11 และข้อ 12 แล้ว ให้ตำแหน่งดังกล่าวเป็นอันยกเลิก ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ